พบกันกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาวาดตัวการ์ตูน Mew ร่างแรกนะครับ ก็ เป็นแบบคล้ายๆ ถ้าเป็นไปได้ก็จะวาดให้เป็นจีบินะครับ อันดับแรกก็ วาดให้เป็นแก้มนะครับ ก็ใหญ่ๆหน่อยเลยนะครับ เพราะว่าจะวาดให้เป็นจีบินะครับ เสร็จแล้วก็ปากนะครับ ปากโค้งๆ แล้วก็กะเอานะครับ หน้ามันจะ เป็นแหลมๆนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขีดมาปุ๊บ นี่ก็คือแก้มอีกข้างหนึ่งนะครับ ตามด้วยหูนะครับ หูแหลมๆ คล้ายๆแมว แล้วก็เป็นหูอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นตานะครับ ตา วาดเป็นโค้งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ตัดด้านล่างนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ตาวาดเป็นโค้งๆ แล้วด้านล่างก็ตัดลงเหมือนกันนะครับ ลูกตา มีแววตานิดนึงนะครับ แล้วก็ถมดำลงไปเลย อีกข้างหนึ่งนะครับ ใส่แววตาแล้วก็ถมดำลงไปเลยนะครับปุ๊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 บ เสร็จแล้วก็มี รอย ตรงเปลือกตาบนนิดนึงนะครับ ต่อมาก็ เป็นมือนะครับปึ๊บ มี3นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นท้องปุ๊บ อันนี้เป็นหลัง แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ วาดขานะครับ เป็นขาข้างนี้ก่อนละกัน ตกกล้องไม่เอ่ย แล้วก็เป็นท้องนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เป็นขาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นเท้านะครับ เท้าจะยาวๆ คล้ายๆจิงโจ้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เท้าข้างนี้ก็ เป็นยาวๆออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็หาง โอ้ Mew ของเราตัวนี้หน้าอ้วนๆนะครับ หางยาวๆ โอ้ย หางผิดพลาด ปุ๊บ ฟฟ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 นี่นะครับ ก็จะเป็น Mew ที่หัวโตๆหน่อยนะครับ ตัวอ้วนๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการวาด Mew ร่างแรกแบบง่ายๆนะครับ ก็จากกันไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ